สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ และในวันนี้เราจะมาพูดถึง 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะ น้อง Liuyu ได้ร่วมงานกับทาง Sprite ค่ะ น้อง Liuyu ก็มาอัพเพลงพร้อมแคปชั่น ช่วงเวลาหน้าร้อนให้ซิงเกิลสุดเท่ของผม ชื่อวูลู่เจ้า คลายความร้อนให้กับคุณ เมื่อไหร่ที่ร้อนใจ คุณกางกระดาษเสวียนจื่อออกมา ร่างความรู้สึกแล้วปล่อยวางตัวเองดีกว่า ให้ Sprite ทำให้คุณใจเย็นลง โดยเพลงของน้องนะคะได้ถูกปล่อยออกมาแล้วค่ะทุกคน เนื้อเพลงความหมายดีมากปลุกกำลังใจมาก บีบีชอบมากเลยค่ะ แม่ๆ แฟนๆ ตามไปฟังกันค่ะ ต่อไปเรื่องที่ 2 ที่จะอัปเดตก็คือ น้อง Santa ได้ร่วมงานกับทางแบรนด์ Spatreatment โดยทางแบรนด์ก็มาอัพรูปอัพคลิปน้องพร้อมแคปชั่น Spatreatment เตรียมต้อนรับ Eye Mask Spokesperson คนแรก นี่คือการเจอกันของ S และ S ปล่อยเวลาไหลไป ยังเดินต่อ มุ่งสู่ความรัก และแสดงเจตจำนงอันเจิดจ้า เขาชายหนุ่มที่มีชีวิตเฉกเช่น แสงแดด เขาคือใคร เขาเป็นผู้ควบคุมเวทีที่ยอดเยี่ยม ทุกท่าเต้นนำมารวมกัน เป็นความพยายามที่ไร้ขีดจำกัด ทุกความมั่นใจเปล่งประกายไม่รู้จบ ความรักจะให้คำตอบแก่ความฝันของคุณ ยืนบนเวทีและเป็นแสงสว่างด้วยตัวคุณเอง ผมคือ Santa Spokesperson Spatreatment Eye Mask และความลับของดวงตาระดับ S Class จะถูกเปิดเผย แฟนๆ นะคะ ก็ตามไปอุดหนุนน้องกันเยอะๆนะคะ ต่อไปเรื่องที่ 3 ที่จะมาอัปเดตก็คือ น้อง Mika ได้ขึ้นปกนิตยสาร GRAZIA โดยทางนิตยสารก็มาอัพรูปอัพคลิปน้องพร้อมแคปชั่น มีคำดีๆหลายคำมากที่สามารถนำมาใช้กับ Mika ละเอียดอ่อน อ่อนโยน และเข้มแข็ง มีความสุข และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา มีเป้าหมายและทัศนคติ ไม่ง่ายที่จะนิยาม และแฟชั่นคือสิ่งที่ต้องมี Mika มอบเซอร์ไพรส์หลายอย่างให้กับเรา และอนาคตของเขาสามารถคาดหวังได้เลย Mika GRAZIA มาแล้ว Mika ในชุดเสื้อเดนิม ปาสกา ปกกว้างกับกางเกงเดนิม คาร์โก้ของมอนเคลียร์ JW Anderson สำหรับ Mika ฮาวายคือเกาะปิด ที่เป็นกับดักจินตนาการเกี่ยวกับอนาคตของผู้คน มันเป็นที่หลบภัยที่ไม่สามารถกลับไปได้บ่อยนัก แต่มันก็เป็นสถานที่ที่สวยที่สุดในโลก เป็นสถานีเติมพลังที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะรู้สึกถึงการเติบโตของบ้านเกิดแห่งชีวิต ฮาวายจะมีพื้นที่อยู่ในใจ Mika เสมอ น้อง Mika มาในลุคแบบนี้เท่มาก American boy มาก Hawaii boy มากค่ะทุกคน แฟนๆ อย่าลืมไปเปย์นิตยสารเล่มนี้กันนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้ง 3 เรื่องที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยการกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย